ถอยก่อนถอยก่อนก่อนใจเย็นน้องใจเย็นน้อง ไม่ทะเลาะกันครับ ไม่เอาน้องไม่ขว้างน้องไม่ขว้างน้อง ไม่ขว้างน้องไม่ขว้างน้อง
น้องครับ น้องครับ อย่าเอาน้ำสาดใส่กันครับน้อง
ต้องบอกว่าเป็นปัญหาซ้ำซากที่แก้ยังไงก็แก้ไม่ได้จริงๆนะผู้ชมสำหรับ พฤติกรรมของนักเรียนนักเลงหรือว่ากลุ่มเด็กช่าง ที่มักจะยกพวกเนี่ย ตีกัน ล่าสุดนะมันเกิดคดีใหญ่2คดีผู้ชมปรากฏว่าคดีที่มีคุณครูเสียชีวิตเนี่ย คนร้ายยังจับไม่ได้เลยผู้ชมตอนนี้นี่ไงข่าวก็เงียบไปเหลือเกินฮะและล่าสุดขนาดว่าล็อกสตาร์ชื่อดังอย่างพี่เสกโลโซเนี่ยออกปากเตือนเลยนะฮะว่าอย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 ่าแต่เด็กพวกนี้เนี่ย มันก็ไม่ฟัง มันเมามันเล่นคอนเสิร์ตมันฟังคอนเสิร์ตปรากฏว่าเลื้อนนะตีกันยับไม่สนหน้าอินหน้าผม แล้วมันมีคลิปคลิปหนึ่งครับผู้ชมต้องบอกว่าในจังหวะที่สหเนี่ยกำลังจะล็อกตัวกลุ่มวัยรุ่นนักเลงกลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหยังฮึดฮัดนะ และเหมือนมีการจะฟาดงวงฟาดงาไปโดนสหและงานนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่โดนสหเนี่ย ยับเสียคุณผู้ชม จะไปเหลืออะไรฮะไปโดนลูกหลงไปโดนเขาเนี่ยเขาเนี่ยมาดูแลความเรียบร้อยแต่คุณเนี่ยกลับมีพฤติกรรมที่ต้องบอกว่า มันไม่เท่อะมันไม่น่าทำนะแล้วก็ ทำให้คนอื่นที่เขามาดูคอนเสิร์ตด้วยความตั้งใจเนี่ย เดือดร้อนกับเหตุการณ์ดังกล่าวไปด้วย โดยสถานที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะผู้ชมเรียกว่าเป็นตลาดที่จะเป็นรวมแหล่งวัยรุ่นเนี่ยแต่งตัวแนวๆเนี่ยมารวมตัวกันแต่พอมันมีคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็มีกลุ่มเด็กช่างเนี่ยหลากหลายสถาบันเนี่ยอยู่ในงาน และขณะที่พี่เสกโลโซเนี่ยกำลังเล่นคอนเสิร์ตนะปรากฏว่าเกิดเหตุชุลมุนขึ้น และขณะที่พี่เสกเนี่ย ยังต้องเอ่ยปากเลยว่าโอ้ขอเถอะอย่าทำแบบนั้นอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมอย่ามาตีกันได้ไหมคนเนี่ยจะมาดูคอนเสิร์ตแต่ต้องมาเสียอรรถรสเนี่ยกับพวกกลุ่มคนแบบนี้จริงๆฮะผู้ชมเรียกว่าแม่ นึกถึงสมัยก่อนที่พี่เสกเนี่ย แกยังเดือดๆเนี่ย แน่นอนฮะถ้าแกยังเดือดเหมือนแต่ก่อนเนี่ยกลุ่มเด็กช่างกลุ่มนี้เนี่ยหรือว่ากลุ่มที่ยกพวกตีกันเนี่ย โอ้โหหน้าเจือนแน่นอนเพราะแกเนี่ย ด่ายันพ่อยันแม่เลยนะฮะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ